สวัสดีครับวันนี้นุนาขุนทองขอนำท่านไปชมการทำสวนที่บ้านหอกรองหรือชื่อเดิมว่าบ้านยางแขวนคลองหมู่ที่ 6 ตำบลหอกลองอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกของคุณดิเรกยิ้มห้อยอดีตเกษตรอำเภอหลายอำเภอตามไปดูกันเลยครับ มาถึงแล้วนะครับจากเส้นทางแสงดาวมาถึงที่บ้านหอกรองหรือบ้านยางแขวนคลองไปฟังคุณดิเรกยิ้มห้อยนะครับอดีตเกษตรอำเภอหลายอำเภอนะครับก่อนที่จะเกษียณอายุราชการได้มาซื้อที่แปลงนี้ไว้เมื่อไหร่และก็ปลูกอะไรกันบ้างไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ผมดิเรกยิ้มห้อยครับ
ครับ
อดีตเกษตรอำเภอ หลายอำเภอครับ
ครับ
แล้วก็ประวัติที่มาซื้อที่แปลงนี้ก็เนื่องจากว่าเห็นแล้วเป็นพื้นที่ที่ติดแม่น้ำ
ครับ
แควน้อยนะครับแล้วก็พื้นที่สวยเป็นแหล่งน้ำที่เหมาะที่จะ
ครับ
ทำการเกษตรนะครับก็เลย มาซื้อ
อืม
ครับ
ซื้อไว้เมื่อปีไหนฮะเนี่ย
ประมาณปี 46 ครับ
อ๋อ
พอปี 46 2546
2546 ครับ
ครับก็พอดีช่วงนั้นมาเป็นเกษตรอำเภออยู่ที่วัดโบสถ์
ครับ
มาเป็นเกษตรอำเภอวัดโบสถ์พอเห็นก็ เขากวกบอกว่าตรงเนี้ย
อืม
เหมาะก็เลยมาดูตอนนั้นซื้อไร่ละ
ครับ
66,000
66,000
ครับ
ติดแม่น้ำแควน้อยเลยนะนี่แม่น้ำแควน้อยอยู่ซ้ายมือนี้นะครับ
ติดแม่น้ำแควน้อยเลยครับ ครับ ครับ
ด้านหน้าที่เลย
ครับ
นะครับ
แล้วท้ายแม่น้ำแควน้อยก็เป็นประตูฝาย ทดน้ำของมะขามสูง
อืม ครับ
ครับอันนั้นเราก็เลยโชคดีว่าระดับน้ำเราไม่ต่ำเราจะอยู่สูงเรื่อย
ครับ
นะครับ
ก่อนจะลุยเข้าสวนพื้นที่ 24 ไร่ที่คุณดิเรกยิ้มห้อยซื้อไว้สมัยเป็นเกษตรอำเภอวัดโบสถ์นะครับปลูกผลไม้หลากหลายชนิดน่าสนใจคือกันทีเดียวนะครับแต่ที่ผ่านไปไม่ได้เลยคือต้นยางนาที่ปลูกไว้ถนนด้านหน้าริมฝั่งแม่น้ำนะครับเป็นทิวแถวกันทีเดียวนะครับสาเหตุของการปลูกต้นยางนาที่คุณดิเรกปลูกไว้ใหญ่โตมโหฬารถึงขนาดนี้นี่มีมากมายหลายสิบต้นด้วยกันไปฟังคุณดิเรกเล่าให้ฟังครับ ต้นยางเรียกยางอะไรฮะ
ยางนาครับยางนา
ยางนา
ครับ
ปลูกไว้เมื่อปี
2546ครับ
ครับ 2546
ประมาณ21ปี
21 ปีตั้งแต่เป็นเกษตรอำเภอวัดโบสถ์นะครับ
ใช่ใช่ครับ
โหโตขนาดนี้นะฮะ โอ้โห
สองคนจะโอบแล้วครับบอก
ครับน้ำอบ ต้นยางของคุณดิเรกยิ้มห้อยนะครับอดีตเกษตรหลายอำเภอแล้วก็เกษียณ ราชการสุดท้ายก็เกษตรอำเภอบางระกำนะสองคนโอบนะครับ21 ปีนะครับนี่คือ ต้นยางนะครับ ทำไมถึงปลูกยางแล้วฮะ
จริงๆบ้านนี้เมื่อก่อนมันชื่อบ้านยางแขวนคล้อง
อ๋อยางแขวนคล้อง
ครับพอดีพอผมมาซื้อเสร็จปุ๊บก็มันมองไม่เห็นต้นยางไม่มีต้นยาง
อ๋อ
ก็เลยจุดไอเดียได้ว่าเอาปลูกต้นยางเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านสักหน่อย
ครับ
ครับแต่หมู่บ้านนี้จริงๆชื่อหมู่บ้านหอกอง
เขาก็หมู่ที่เท่าไหร่ฮะ
แต่ประวัติ หอกองหมู่ที่6
หมู่ที่6นะครับ
ครับแต่ประวัติดั้งเดิมเนี่ยเป็นบ้านยางแขวนคล้อง
ครับ
ครับก็
ยางแขวนคล้อง ก็เลยให้มีสัญลักษณ์ต้องมียางเขาเรียกยางนาไหม
เลยปลูกต้นยางครับ ยางนาครับยางนา
ยางนานะครับ
ครับ
เกือบ100 ต้นนะฮะ
ครับ
พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
20 กว่าไร่ครับประมาณ24
20 กว่าไร่
ไร่อะไรอย่างเงี้ย
24 ไร่นะครับด้านหน้าติดกับแม่น้ำนี้ก็ปลูกต้นยางนา
ครับ สักฮะอันนี้ต้นสักครับ
นี่ต้นสักนะครับ
ครับ
ริมแม่น้ำเลยก็เป็นต้นสักนะครับ
ครับ
โอ้สักก็เยอะปลูกไว้กี่ปีต้นสัก
ต้นสักนี่สัก14-15 ปีฮะ
14-15 ปีนะครับโอ้ต้น
ครับ
โตแล้วนะครับ
ได้ใช้ไปหลายรอบแล้วครับ
ครับได้ใช้ประโยชน์นะครับ ถ้าเป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับฝั่งโน้นนะครับก็เป็นบ้านหอกลองเช่นเดียวกัน
ใช่
ครับนี่ครับสูงใหญ่ครับสองคนโอบนะครับยางนาที่คุณดิเรกยิ้มห้อย อดีตเกษตร หลายอำเภอครับเกษียณ เกษตรอำเภอบางระกำนะครับ สุดท้ายเกษียณที่ อำเภอบางระกำ ใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับ มาทำเกษตร เรียกว่าผสมผสานหลากหลาย
ครับ
กันทีเดียวนะครับแต่นี่ก็เริ่มวางแผนชีวิตตั้งแต่เป็นเกษตรอำเภอ
ครับ
วัดโบสถ์ตั้งแต่ปี 2546 นะครับนี่ยางนาครับไปจะถึงจนสุด
546ครับ
พื้นที่นะครับ ประมาณ100 กว่าต้นโอ้มีความ อุดมสมบูรณ์นะครับ
ก็ต้นยางเราก็เพาะเห็ด
ครับ
โคนต้นยางเราก็เอาเชื้อเห็ดโคนมาโรย นะครับเนี่ยสูง
โรยแบบตรงไหนนะ
ก็โรยทั่วๆไปส่วนใหญ่เราจะเน้นโรยด้านในที่เรา
อ๋อเชื้อเห็ดโคน
ด้านในที่รอบๆเราเชื้อเห็ดโคน
โอ้
เอาเชื้อเห็ดโคนมาโรย
ครับ
แล้วก็หน้าแล้งเดี๋ยวอีกสักไม่กี่เดือนนะไม่กี่วันข้างหน้าเดี๋ยวก็จะมีผึ้งฮะ
ครับ อ๋อผึ้ง
ผึ้งมาเกาะผึ้งหลวง
หน้าแล้ง
ฮะ
อืม
ก็จะมีผึ้งมาอาศัยอยู่แต่เราก็ไม่ให้ใครตีนะฮะ
ครับ ครับครับ
ก็ไม่ไปรบกวนเขาเพื่อเป็นการสร้างขยายให้เขาอยู่ขยายพันธุ์
อ๋อ แล้วเห็ดโคนนี่ใช้เชื้อเพาะใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะกว่าจะได้ออกดอก
ผม โรยเลยก็ประมาณสัก รอบนึงฮะ
อ๋อ
ฤดูนึงฮะ
ฤดูหนึ่งโอ้
ครับก็ประมาณถ้าฝนนี้ก็ฝนหน้าอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
โรยทุกต้นฮะ
เห็ดโคนโอ้เยอะไหมฮะ
ก็ บางปีก็ได้300-400 โลครับ
โอ้โหเยอะนะกิโลละแพงนะ
ไม่ใช่ครับครั้งเดียวนะ
ฮะ
ครั้งเดียวที่เก็บได้เยอะ
โอ้ครับ
แต่ก็ถ้ามันจะขึ้นหลายครั้งฮะเห็ดโคนมันจะขึ้นหลายครั้ง
ครับ ครับ
เก็บหลายครั้ง
นี่ครับ
ก็เฉลี่ยรวมๆก็ปีก็300-400 โลครับ
ครับ สุดยอดเลยครับนี่ยางนาครับ โคลนยางนาช่วงหน้าแล้งก็จะโรย เชื้อเห็ดนะเห็ดโคนนะครับเก็บ
จะโรยหน้าฝนครับ
โรยหน้าฝน
หน้าฝนนะโรยหน้าฝน
นะครับ แต่เพิ่งจะมาเกาะหน้าแล้งนะครับ
เพิ่งจะมาเกาะอยู่หน้าแล้งเพิ่งจะมาอาศัยอยู่
ครับ
บางปีก็8-9 ลัง3 ลัง 5 ลังอะไรแล้วแต่เขาเป็นฤดูเป็นปี
ครับ หลังจากได้ชม ด้านหน้าของพื้นที่นะครับ ครับที่คุณดิเรกยิ้มห้อย ได้ปลูก ต้นสักนะครับนี่10 กว่าปีก็ต้นโต แล้วก็นี่ก็เป็นยางนานะครับ2 คนโอบ รอบ โคลนยางนาครับ หน้าฝนนี่ก็จะโรย เชื้อเห็ดโคลนนะครับโอ้เก็บได้ ปีละหลายร้อยกิโลกรัมนะครับ นี่เดินเข้ามาถึงในครับเดี๋ยวให้คุณดิเรกพาชมสวนนะครับ โอ้โหนี่ เห็นแล้วต้องตะลึงครับ
ไอ้นี่
เอา
ลองกอง
อธิบายเลยครับเล่าให้ฟังหน่อยนี่อะไร
ไอ้นี่เป็นลองกองครับ
ลองกอง
ลองกองก็มีลองกองมีทุเรียนด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นลองกอง
อ๋อ ครับ นี่มานี้นิดด้านนี้ก่อนฮะนิดลองกอง
ด้านนี้นั่นนี่ต้นลองกองอันนั้นทุเรียนครับ
ใช้เวลาปลูกเท่าไหร่ลองกอง
ลองกองก็ ประมาณ8-9 ปีครับ
ครับครับ
ครับ
8-9 ปี
ครับ
อันนี้ออกลูกบ้างยังฮะ
ออกแล้วครับออกแล้วที่เนี่ย
โอ้
เก็บไปหมดเขาก็ยังมีช่อมีอะไรอยู่เนี่ยฮะ
โอ้ นี่โอ้นี่
แล้ว อันนี้พอต้องมาดูที่กำลังออกนี่ก็มี
ครับอันนี้ดูนี่ก่อนนะฮะครับ เป็นลองกอง
ครับ
ออกผลผลิตแล้วนะครับ
ครับ
ใช้เวลาปลูก
ประมาณ9 ปีครับพอ
9 ปี
ครับ
มาดูต้นที่ออกดอกนะครับ
เพิ่งเริ่มปิ
โอ้
ถ้าอีกสักเดือนกว่าๆเนี่ยพอ
เรียกว่ากำลังปีๆนะฮะ
บึ๊บแล้วฮะ
เป็นสาวแรกรุ่นว่างั้นนะ
ไม่ใช่ฮะเขาจะออกมาเยอะแล้วแต่หมายถึงฤดูนี้เพิ่งเริ่
ฮะ ปี โอ้
มแตกมาผมเห็น
ปีเรียกว่าแตกเนื้อสาวกันนะ
ครับ ไม่ใช่ฮะคือหมายถึงจะออกช่อ
โอ้นี่ไงออกช่อนี่ไง
เลยพอ นี่ดูครับ
ใช่ไหมฮะ โอ้โหนี่
เนี่ยเลยโหดกมากครับพอดก
ช่อลองกอง ดกนะครับ
นุกนี่เริ่มก็มีครับพอ
โอ้โห
เนี่ยจะเต็มหมดเลยฮะ ลองกอง
ลองกองปลูกไว้กี่ต้นนะฮะ
เป็นร้อยอะครับ
เป็นร้อยต้นนะครับ นี่ก็ แถบนี้ก็เป็นลองกองนะครับ
มาก็
มาดูต่อเลยนะครับ นี่ลองกอง
มาดูต่อก็เป็นพริกไทย
ใน สวนนอกจากลองกองนี่มีพริกไทยนะ
ครับ
พริกไทยนี่ก็ออก เขาเรียกออกแล้วออกลูก
ออก ไม่กินไม่ขายแล้วพอ
อ๋อ ครับดูสวนครับนี่ก็เป็นสวน หลากหลายทีเดียวนะครับลองกอง
นี่กับทุเรียนนี่ก็ทุเรียน
อันนี้ก็ พริกไทย
เนี่ยกำลังออกช่อมา
พริกไทยดำพริกไทยขาว
พริกไทยดำครับ
พริกไทยดำเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกช่อหรืออะไรหรือว่า
นี่กำลังออกช่ อฮะ
ช่อนะ
กำลังออกช่อครับ
โอ้โหมุมนี้เป็น
นี่ก็ลองกอง
ลองกอง
ด้านนี้ก็เป็นมะปราง
ครับ
ครับ
นี่ครับดูลองกอง มีทุเรียนแซมเดี๋ยวจะพาไปดูสวนทุเรียนด้วยนะครับ อันนี้ฝัก อ๋อไอ้ต้น
เพกา จริงๆแล้วตั้งใจจะเอาไอ้พริกไทยเกาะ
อ๋อ
พอดีไม่มีตังลงทุนไอ้เสาปูนเราก็จะเอาพริกต้นฝักไอ้ฝักเพกา
ครับ โอ้ให้ฝักพริกไทย
ครับ
มันก็ เกาะไปตามต้นพริกา
ครับ
นะหรือเราเรียกเพกา
เพกา
ครับนะครับนี่ก็พริกไทย
น่าปลูกพอเพกาน่าปลูกพอเราน่าปลูกตรงไหนหนึ่ง
ครับครับ
เดี๋ยวนี้เราตัดไปขายเนี่ยตันละ700
โอ้โห
ปีนี้ผมก็ได้ไปหลายตัน
ครับ
ปลูกไว้ริมถนนฮะ
ตันละ700
ตันละ700ต้นเขาแล้วก็ฝักเราก็กินได้ขายได้
โอ้นี่ก็ โอ้โหนี่นะ
เยอะฮะเยอะ
นี่ครับเกษตรอำเภอหลายอำเภอนะครับเล่าให้ฟังเลยนะครับ
ครับ
พริกไทยน่าปลูกนะฮะ ปลูกง่ายไหมฮะพริกไทย
ปลูกง่ายครับแต่เราต้องใช้ตอของเขาฮะใช้ตอแล้วก็เรามาเสียบยอดเนี่ยนี่คือตอ
อ๋อ เวลาปลูกต้องใช้อ๋อใช้
ของไอ้ลูมินัม
โอ้นี่ ตอนี่นะ
ครับ
ปลูกลงดิน
ปลูกลงดินแล้วเราก็มาเสียบยอดเอา
ใช้เวลานานเท่าไหร่ฮะ
แป๊บเดียวฮะพอ
อืม
เนี่ยถ้าเราจะนั่นเลยก็เอา มาหุ้มอย่างเงี้ยเอามาหุ้มนะฮะ
อ๋อ
หุ้มก็เดี๋ยวเขาก็แตกราก
อ๋อครับ
พอเขาแตกรากเราก็ไปเสียบลงดินเสียบลงดินแล้วเราก็มาต่อยอดใหม่เหมือนปลูกง่าย
มาเสียบลงดินนะฮะ อ๋อ ปลูกง่าย ปลูกง่าย
ปลูกง่ายไม่ยาก
ครับ
แล้วถ้าปลูกลงตอใช้ตอนี้แล้วเพราะมันจะ ทนแล้ง
ครับ
ทนฝน
อืมถ้าใช้ตอน
น้ำท่วมก็ไม่ตายอะไร
ถ้าใช้ตอนะฮะ
ครับต้องใช้ตอของเขา
ครับครับครับ
ถ้าพริกไทยเลยเราลงอ่ะมันอ่อนแอ
ครับเอา
มันไม่แข็งแรงเนี่ย
อันนี้ก็มีเห็นมีน้ำเป็นสปริงเกอร์หรืออะไรฮะ
นี่ก็แตกยอด สปริงเกอร์ครับหัวน้ำครับ
สปริงเกอร์อ๋อ สูบน้ำ
จากแม่น้ำ
จากแม่น้ำขึ้นมาก็จะ
ครับ
ไปตามโคลน
ลดเลย ครับโคนต้น
ต้น ต้น ต้นต้องให้น้ำตลอดไหมฮะ
ก็ผมจะให้3 วันครั้ง
อ๋อ3 วันครั้งสำหรับพริกไทยนะฮะ
ทั่วไปเลยฮะทุกอย่างเลย
อ๋อทุกทัวทั้งสวนอ๋อวางสปริงเกอร์โดยรอบเลย
ครับ เราก็จัดหัวเอา
ครับครับ
ถ้าไอ้ตรงไหนต้องการน้ำมากเราก็ใช้หัว10 ลิตรต่อนาที
ครับ
ถ้าอย่างพวกพริกไทยต้องการน้ำน้อยเราก็ใช้หัว6 ลิตรต่อนาทีอะไรเงี้ยฮะ
อืมครับ นี่มาดูต้นเพกา หรือ บางคนเรียกพิกา หรือบางที่ก็เรียกลิ้นมังกร ลิ้นมังกรอันนี้ต้นนี้ ปลูกขายฝักนะ
ขายก็ทั้งหมดขายฝักหมดทุกต้นนะครับผอ
ขายฝักทุกต้นครับ
ถ้าต้นไหนใหญ่เราก็ตัดต้นไปขาย
นี่ ดูมาดูตัวอย่างเลยครับ
อย่างนี้เราตัดต้นไปขายแล้วครับเนี่ย
ตัดต้นไปขาย
ตันละ700
ตันละ700
ครับ
โอ
เนี่ย
้
ยังไม่พอปีเลยบอกว่าต้นใหญ่อย่างนี้ละ
โหแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่แตกใหม่
แตกใหม่ผมว่า
แล้วก็ออกฝักอีก
ก็ออกฝักอีก
ครับ
เดี๋ยวเราก็ตัดไปขายอีก้
โอ ตันละ700นะครับ
ตันละ700
ท่านผู้ชมลองดูฮะถ้ามีพื้นที่ลองปลูกเพกาก็ได้นะครับ
ครับ
ปลูกง่ายไหมฮะ
ผม ว่าน่าปลูก
ปลูกง่ายไหม
ปลูกง่ายมากไม่มีอะไรปลูกง่ายเกินเพกาไม่ต้องนะฮะไม่ต้อง
โอ้ไม่ต้องให้น้ำมันได้เลย โอ้พอมันโตมาก็ตัดเนื้อตัดขายนะครับตันละ700
ตัด ไปขาย
บาท
700 700ครับ
มีคนมารับถึงที่เลย
ก็ไปส่งเขาฮะตรงวัดโบสถ์ส่งวัดโบสถ์ที่วัดโบสถ์
อ๋อส่ง อ๋อวัดโบสถ์ แล้วก็มันก็
ถ้ามีเยอะเขาจะมารับถึงที่เลย
อ๋อไอ้นี่มันก็แตกใหม่
แตกใหม่แตกใหม่มากกว่าเก่าอีก
โอ้ แตกใหม่เก่าอีก
ถ้าเทียบกับยูคาผมว่าไอ้นี่น่าจะได้กำไรดีกว่า
อืม
ได้กำไรดีกว่าเพราะเขาแตกไวกว่า
ได้กำไร มากกว่ายูคาโอ
ไว้กว่า แล้วน้ำหนักเขาดีดูแลง่าย
ดูแลง่ายครับครับ โหนี่ก็เยอะมากเพกา
เพกาก็เยอะตอนที่พอเดินไปก็เยอะนี่คือมังคุด
ครับ ครับ นี่ดูเพกาครับ ขายฝักขายต้น นะฮะมี คือหน้าปลูกอย่างที่คุณดิเรกบอกให้ผู้ชมได้รับชมนะครับ เมื่อต้นโตก็ตัด ต้นขายนะครับตัดละ700 บาทนะครับตัดแล้วก็แตก เนี่ยเห็นไหมฮะ แตก ก็ออกฝักขายฝักได้แล้วก็สุดท้ายมันโตขึ้นมาก็ตัด ลำต้นขายได้อีกนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับการปลูกเพกา คลิปนี้ได้ชมการทำสวนของคุณดิเรกยิ้มห้อยนะครับอดีตเกษตรอำเภอหลายอำเภอของจังหวัดพิษณุโลกที่หมู่ 6 บ้านหอกลอง หรือชื่อเดิมเรียกว่ายางแขวนคล้องนะครับตำบลหอกลองอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกปลูกหลากหลายด้วยกันนะครับแต่เป็นยางนาปลูกลองกองปลูกพริกไทยปลูกเพกาและก็อื่นๆนะครับในส่วนนี้24 ไร่นะครับจะชมวันเดียวคงจะไม่หมดนะครับเดี๋ยวชมคลิปต่อไปที่นี่ยังมีปลูกหลากหลายนะครับจะเป็นทุเรียนเป็นขนุนมะม่วงเยอะทีเดียวนะครับยกเว้นต้นรักสวนแห่งนี้ไม่ปลูกเนื่องจากว่าที่หัวใจมีแต่รักนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นุนาขุนทองและจะได้ชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ